พามาดูนกเขาฟังเสียงนกเขาขันตอนนี้เที่ยงครับ แอบถ่ายนะครับนกเขาขัน ให้ฟังครับ พามาดูนกเขาฟังเสียงนกเขาขันตอนนี้เที่ยงครับ แอบถ่ายนะครับนกเขาขัน ให้ฟังครับ ตอนนี้เที่ยงฟ้าฝนเหมือนจะตกก็ไม่ตกนะครับ หายไปแล้วฝน ขันดีไหมครับ อันนี้หนึ่งกุกครับเป็นนกเสียงหนึ่งกุก เสียงกลางกลางไปหาเล็ก เสียงกลางไปหาเล็กนะครับ เอาขันขันยาวๆเร็ว อีกตัวขันอยู่นู่นนี่ไกลนั่นครับ จะเห็นหรือเปล่าเนาะ ครับอีกตัวขันอยู่นู่น เลยกงสี่เหลี่ยมไป จะเดินไปถ่ายก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเลิกขันมันตกใจ ฟังอยู่นี่แหละครับ นอนฟังเสียงนกเขาขันอยู่บ้าน ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนกันแดดอากาศมันร้อนครับฟ้าฝนก็เหมือนจะตกทำท่าจะตกไม่ตก ไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดู มามาแอบถ่ายเสียงนกเขาขันให้ฟังครับ เห็นตัวไหม ขันอยู่นู่นครับ นู่นครับ ขันอยู่คนละมุมอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นครับ นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นครับ เห็นไหมครับจะแพนกล้องให้ดู นู่นครับอยู่นู่นครับตัวหนึ่ง ตัวนั้นขันลงไปแล้ว อีกตัวนี้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ผมนอนครับนี่กำลังคลึกเลยกำลังคลึกกำลังขันครับ ไม่ได้ไปต่อนะครับอากาศมันร้อนนอนพักผ่อนอยู่บ้านครับ นกก็คึกจัดครับ แค่นี้ครับ ไม่ได้ไปไหนครับ อากาศร้อนนุ่นแดดเปรียงปังครับ ถ่ายคลิปให้ดูแค่นี้แล้วครับ ไปแล้วครับ มาฟังเสียงนกเขาขันนะครับ ไปแล้ว กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้ว